แฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก หนีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสอง เปิดจองที่ห้องเบอร์สี่ รางวัลไม่แล้วหลับตานอนทอดทอนดือดี นอนที่นี่สองคืนแล้วเรา พอคืนที่สามสองยามกว่ากว่า ที่ห้องเบอร์ โอเล็กติดเหงือก ไอเล็กติดเหงือกกู กูไปเอาออกบ่วะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เอาออกเร็วแท้ข้างล่างยังไม่ทันได้ใส่
โอ้กูลองลองไปเล็กติดเหงือกกูโอ้ไม่ใช่เลือดออก อู้ขอบคุณครับผมแม่เอาเห็ดอะไรจ้าหนู เอาเห็ดหามพระไหมคะ
เฮ้ย
สมมติเอาไปตามท้องเรื่องนักคืองานคณะ โอ้กูไม่ได้เล่นลิเกนะ
โมเวยปลึงเปลี่ยง
นักคฤหาสน์หลังใหญ่แห่งนี้พ่อแม่มีชื่ออยู่แล้วว่าคุณหนูจอยคุณหนูจอยนะมีพ่อให้ชื่อว่าพ่อกูชื่ออะไรวะเฮ้ย
เจิดเจิด
พ่อผมให้ชื่อว่าบรรเจิดแม่ผมนี่ชื่อว่า สำเริงไม่ได้เล่นนานแล้วเข้าใจเนาะ <laughs> คุณหนูจอยนี่นะเป็นลูกเศรษฐีพ่อนะเป็นเจ้าของไซต์งานก่อสร้าง พ่อเนี่ยเคยบอกว่าอยากได้อะไรลูกเอ้ยมึงเอาเงินซื้อเอาเลย นี่รอยังนี่ลูกลูกเศรษฐีนะแต่มีบัตรคนจนนะข้างหลังนะ
อี
ลูกเศรษฐีนะแต่ลองเงินไอ้ไร่ละพันยังไม่ได้เลยแกได้ยังแม่ ฮะ ได้แล้วบอก
โอ้ยใช้กันหมดแล้วมั้ง
เอาบ้านกูก็ยังไม่ได้วะเฮ้ย ขอบคุณครับ อันนี้ได้ไร่ละพันมาเหรอเตง ขอบคุณครับผมยัง แบ่งนายจะคนละเครื่องด้วยแม่เด้อ เดี๋ยวนายจะไปช่วยทำนาเด้อครับผมขอบคุณครับ <laughs> คุณนุ้ยใจเนี่ยวันนี้นะพ่อส่ง เอส เอ็ม เอส อี เอ็ม เอส เอส ดอท คอม มาบอกว่าจะพาผม